โอเค ขออภัย ตื่นมาถ่าย 407 ไม่ทันนะฮะ งั้นประเดิมที่ 212 ขบวนแรกครับ อัลสตอม 4418 ประเดิมที่ขบวนนี้ขบวนแรกของวันนี้ฮะ วันที่เราเดินทางกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่212รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสะพานหินปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
วันนี้ประเดิมที่ขบวนนี้ขบวนแรกเลยฮะ รถตะพานหินนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมแสงเมื่อเวลา 6:13 น.ครับ
ก็ตื่นมาถ่าย 407 ไม่ทันนะฮะ ตื่นมาก็ รถก็ออกชุมแสงไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เมื่อวานก็ถ่าย 408 ก็คือริ้วเดียวกัน นะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ประเดิมที่ 212 เลยนะครับ วันนี้เราก็เดินทางกันนะฮะ จากชุมแสงไปลงรังสิตอย่างที่บอกนะครับ จะถ่ายเฉพาะช็อตที่มันสำคัญอย่างเช่น ตอนที่ออกจากชุมแสงไปแล้วนะครับ ก็สมมุติว่าจะไปถ่ายทีหนึ่งที่ นครสวรรค์นะครับลพบุรี นะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ่ายเฉพาะสถานีและช็อตที่มันสำคัญ อย่างเช่นตอนรถหลีกกันหรือว่าสวนกันนะครับแค่นั้นพอ นะครับ ก็จะได้คลิปประมาณไม่เกิน10คลิปนะครับหรือว่าอาจจะเกินกว่านั้น นะครับนะตอนนี้ก็เก็บของเก็บเสื้อผ้าอะไรเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่มาตีตั๋วเท่านั้นนะครับเดี๋ยวต้องไปดูด้วยว่าเหลืออะไรบ้าง อีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสะพานหิน ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง ออกจาก
โอเค ออกได้ครับ
ถึง
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับเราจะเดินทางกันแล้วนะครับ
เป็นสถานีต่อไปครับ
ไปครั้งนี้ไม่กลับมาเลยนะครับ ก็วันนี้ กล่าวว่าประเดิมที่ 407 แต่ตื่นขึ้นมาถ่ายไม่ทัน นะครับ ก็เลยขอเปลี่ยนนะครับ ประเดิมที่ 212 ขบวนแรกของวันนี้ครับ ถัดไปจะเป็น 202 นะฮะ มาตามเวลานะฮะวันนี้